แล้วก็ฝากท่านมหาด้วยว่าให้ไปด่าพวกนั้นหน่อยพวกเทศเลเทศเสียงนะท่านมหาพวกจับจ่ายใช้สอยเงินทองเหมือนทางโลกพวกมีทรศัพท์ร์ลแก๊บพวกขับรถเล่นนี่โลกวัชชะลกติเตียนพวกที่กินลาบเลือดพวกที่ทำอะไรที่บอกว่าไอ้ไม่สมควรแห่งสมณเพศนั่นพวกที่ออกเครื่องรางของขังขาย แล้วก็ไม่พวกที่เจ้าบทชนิดที่บอกว่าอะไรล่ะออกกลิงออกลายเสดหาผู้สาวไปกราบพญานาะคไปกราบฤาษีไปเคลื่อนเส้นบวงสรวงไปทําโน่นทนํานี่ที่ไม่อยู่ในพระไตรปิฎกท่านมาหาไปบอกพวกนั้นไปเรียนใหม่ที่ท่านมาหาไม่ต้องมาเรียนไม่ต้องมาบอกผมเพราะว่าผมนี้ ไม่เคยจับจ่ายใช้สอยเงินทองถ้าจําเป็นต้องรับผมก็มีวยวัจกรของวัดเป็นผู้รับและวิยวัจกรของวัดเป็นผู้ใช้จ่ายขุดดินดายาผมก็ไม่เคยตั้งแต่ก้าวแรกออกวันประชาของดิบผมก็ไม่เคยเพราะผมไม่กินดิบตั้งแต่เป็นคาราวาสแล้วตั้งแต่ผมปฏิบัติธรรมนั่นแหละพวกลาบลุ่มลาบเลือดพวกอะไรนี้ผมจะอีกจะเอียนผมว่าเป็นพวกปอบพวกปิดพวกผี เห็นป้ากินลาบเลือดท่านก็ไปบอกเขาที่ไปเรียนใหม่ที่บอกเขาให้ไปเรียนใหม่ที่นั่นพระเทศเลเทศเสียงพวกนั้นป้าทำเครื่องหลังของขังนั่นท่านก็ไปซัดเขาที่ท่านมาหาไม่ต้องมาซัดผมหรอกไปซัดพระพวกนั้นที่ให้เขาหยุดทําชั่วในพุทธศาสนาจ้าพระพุทธเจ้าไม่ได้สอนแบบนี้บอกเขาที่เวลาที่จะสร้างโถ์สร้างสลาร้างกุฏิร้างวิหารนั่นที่มีอุบาสมทิกาสร้างให้ไม่ต้องไปทําเครื่องเจนบวงสวง ประกาศบนบานจานกล่าวให้เทวดาทจ้าบอกมีคณะสงฆ์เนี่ยนะแสดงที่ก็จบแล้วไม่ใช่เดี๋ยวท่านมหาหรือจะอยังไงกาบขอกาบขอมาทานมหาด้วยนะผมเรียนน้อยหน่อย,น,อยนั่นนะผมอยากเห็นท่านมหานี่ออกมารวมตัวกันปกป้องพระพุทธศาสนาร่วมกันไงแล้วก็แสดงให้อุบาสกิกาเขาเห็นด้วยว่าเราบริสุทธิ์นี่ศีลวิสุทธิไง่านมหานั่นสมาธิวิสุทธิปัญญาวิสุทธิ ให้พร้อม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 หมดนะท่านมหาผมอยากเห็นอย่างนั้นไงก็ผมเห็นเนี่เ็าเต็มรูดทั่วโลกทั่วจงาจไม่เห็นว่าใครไปด่าเขาอ่ะนั่นเห็นเครื่องรางของขลังรุ่นนั้นรุ่นนี้ออกก็เห็นว่าท่านมหาหลายรูปไปกราบเขาอยู่นั่นนั่นจะให้ผมพูดยังไงต่อท่านมหานั่นก็เห็นมีตรศัพจับเนบหูอยู่ก็ยังเห็นพระมหาหลายรูปไปกราบท่านอยู่นั่นจะให้ผมว่ายังไงต่อท่านมหาจะให้ผมลงใจได้ยังไงท่านมหา ผมจะถานธรรมหาเลยนี่เรื่ความเป็นจริงเป็นอย่างนั้นนี่ผมไม่ได้ว่าธรรมหานะผมกล่าวเขามาธรรมหาด้วยนะนี่บางจริงบางอย่างนี่การเป็นตัวอย่างที่ดีเลือดประเสริฐที่สุดในธะรรมหาอย่าเชื่อโดืออ้างตำราในกลธรมสูตรการเทศมีเจิตนาเพื่ออะไรอย่าว่าผมนี่ยกตนขรมท่านผมจะยกตนอะไรผมไม่ได้เรียนอะไรอ่ะผมมาตามความจริงที่ผมนี่พูดปฏีบัิมาอย่างสมบูรณ์ขอทัานมหาเข้าใจนะนี่ว่านี่ก็พูดนห้ฟัง่าท่านมหามา คอมเมนต์มาด่าหลายมหาลุมผมว่าให้ผมไปเรียนใหม่ผมกลับเขาก็มาทำมหาด้ดยนะผมก็จะตายแล้วเนี่ยวเขาทามหาเรียนให้เก่งแล้วก็ออกมาช่วยกันดีกว่าผมจะไปกลับไปทามหาเข้าใจนะแสะดงให้เห็นไดวยวันนียของแทนี่ออกมาแล้วเ,เงินทองนี่การใช้จ่ายต้องอยู่ในตามทำเอ้ยในธรรมในวิ่ไหนเรื่องเครื่องรางของขัง,งอย่าไปทำนะพุทธเจ้าไม่ได้บัญญัติพุทธเจ้าไม่พาทำนั่นก็ชัดเข้าที่ เรื่องที่ไปขับรถเล่นเรื่องที่มีโทรศรัพท์โทรแกพบเรื่องที่บอกว่ากินข้าวทุกเวลาเมื่ออาพาธนั้นพระพุทธเจ้าได้อนุญาตพวกเธออย่างนั้นอย่างนี้ทําไมจึงไม่ดูพระพุทธเจ้าล่ะท่านมหาเวลาอาพาธพระพุทธองค์เนี่ยพระพุทธเจ้าเราเนี่ยพระองค์ฉันสามเวลาหรือไม่ดูที่อาพาธเนี่ยไม่ไหวแทบเดินแทบไม่ไหวเดินไปพักเลยเป็นจุดเป็นจุด ก็ไม่เห็นว่าพระพุทธองค์นี้ให้คณะสงฆ์หามพระองค์ไปเลยท่านมหาพิเนานุติเราก็ยังนี่ไม่ไหวแล้วยังให้ลูกจิตลูกหาหามอยู่นะในสมัยก่อนทุกวันนี้ขึ้นรถเลยนั่นเห็นไหมละ่ะไอ้พวกเรานี่ปีนเกียวไม่ได้ท่านมหาถ้าจะบอกเอาตามความเป็นจริงที่ทานมหาด่าผมนะนี่ผมพูดให้ฟังตรงนะกับกับกาท่านมหาด้วยนะผมเป็นพระแก่ใกล้จะตายแล้วแล้วอ,อยู่กับรูวก,กับหลานไปอยากเข็นพระหนุ่มๆเหม,มือนท่านมหา ออกมาปกป้องลหลักธรรมแบบวินัยนี่เอาทำเอาวินัยไปก่อนแต่ท่านมหาตัวนิลเลตัวที่จะเป็นหลักเป็นเกณฑ์เป็นหัวใจของพุทธศาสนาท่านมหาก็ศึกษานี่พระเจ้าตัดนี่นั่นเดี๋ยวจะบอกว่าผมเอาอันนี้ผมจะไล่ผมไปเรียนใหม่อีกพระพุทธเจ้าตัดเนี่ท่านมหาก็ไปศึกษาดูเอาที่เดี๋ยวจะบอกว่าผมเพี้ยนอีกนั่นถ้าพระวินัยตั้งอยู่ศาสนาก็ตั้งอยู่ถ้าพระวินัยไม่ตั้งอยู่ศาสนาก็ไม่ตั้งอยู่เห็นไหมล่ะ เมื่อพระเจ้าเขาส่มาประนิพพานก็ไม่ได้บอกว่าเครื่องรางของขังแทนตัวพระองค์นี่ก็มีหลักธรรมหลักวินัยเท่านั้นเป็นตัวแทนของพระเจ้าไม่ใช่หลือท่านมหาเราต้องแยกแยะที่ถ้าจะเอาหลักหลักพระธรรมหลักพระธรรมคําสอนยกพระสูตรตัวนี้อา้าวพระสูตรตัวนี้นี่ในบางจรงิงบางอย่างนี่ก็มันไม่ใช่คําสอนของพระเจ้านี่ท่านมหาก็เหมือนที่ผมพูดเมื่อกี้ที่บอกว่านี่ เทวดามาดิดสีปีเป่าสอนพระพุทธเจ้าให้ตัดสรู้เป็นโพธิญาณเทวดามาแปลงร่างเป็นเทวทูทตูทั้งสี่มีนี่คนแกน่นี่มีคนเจ็บนี่มีคนตายนี่มีสัปดานี่อันนี้ผู้ถึงพระสูตรนี่นั้นเวลาที่เราจะไปเชื่ออย่างนั้นนี่เราจะไม่ไม่ได้ประมาทพระพุทธเจ้าหรือท่านมหาผมจะถามนี่แหละเรื่องของเรื่องมันถ้าเราไปเชื่ออย่างนั้นมันเหมือนประมาทบิดาของตัวเองนะท่านมหา ผมก็เลยไม่ลงอะ่ะใครจะว่ายัางไงก็ตามท่านมหาจะดา่าผมยังไงก็ตามให้ผมไปเรียนใหม่ก็ตามผมเรียนเรียนแล้วตัวเนี้นะ่ะผมไม่ลงเฉยเฉยท่านมหาผมกราบขอขอมาท่านมหาด้วยกราบแทบเท้าด้วยนะกราบขอข,อขอมาด้วยนั่นแหละโอ้ก็สาธุนะาที่ฟังธรรมฟังให้จบกันด้วยท่านมหาผมอยากเห็นท่านมหาที่เรียนมากทุกรูปมารวมตัวกันแล้วเป็นตัวอย่างให้อัเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับพระพุทธศาสนา ไม่อยากเห็นท่านมหาไปจับเงินจับทองใช้ใจ่ายเงินทองไม่อยากเห็นท่านมหาใช้โทรศัพท์ไม่อยากเห็นท่านมหากุดดินดายะไม่อยากเห็นท่านมหานั้นไปทําเครื่องรางของขังขายไม่อยากเห็นท่านมหานั้นไปกราบลือสีไปกาบพญานาคผมม่ได้บาทรรมหานะก็ดังที่เห็นนั่นนะที่ผมพูดให้ฟังเมื่อกี้นั่นไม่ช่ว่ารูปเดียวนะที่พูดเรื่องนี้นะ ผมก็เลยหาวิธีการเนี่ยเพื่อออกมาเพื่อขวางมหาเร็วๆซ้ำๆกลุ่มนี้ท่านมหาเข้าใจไหมนั่นน่ะผมไม่ได้ไปมาดจ,จากช่วงท่านมหาผู้ที่มีมีความเคารพในหลักพระบนในในหลักธรรมคําสอนของพระพุทธเจ้านะนั่นผมเหม็นเหตุนีนะ้หลายต่อหลายมหาที่มากราบผมและถามผมว่าบุญบาปมีจริงหรือไม่ในพระธรรมปิฎกใครเขียนนี่ผมก็เลยกระเทือนใจผมท่านมหาเข้าใจหรือไม่ ขอให้ธรรมหาเข้าใจด้ยผมกราบแทบเท้าธรรมหาทุกรูปเลยนะผมผู้ใี้ฟังตรงนะน,นั่นเนี่ยถ้ามีท่านมหาออกมาโดดเดน่นเอาหลักพระวินัยมาเป๊ะๆและแสดงให้คนเห็นด้วยผมมอบเลยนะธรรมหาผมต้องการเห็นการทําสังฆัานาใหม่ด้วยผมยอมรับทั้งหมดนั่นแหละผมมันมีทิฏฐิกใไขนะธรรมหาขอให้ธรรมหาเข้าใจด้วยนะด่าผมก็จ้าทุด่าไปเลยผมก็ไม่ได้วนะ่าอะไรธรรมหาผมยอมรับทั้งหมดนั่นแหละเพราะผมก็อยากจะเห็นว่านี่ พระมหาที่เลือกที่ประเสริฐมีสักกี่ลูกพระมหาที่ทําลายศาสนามีสักกี่ลูกผมอยากกินนะท่านมหานี่ไปด่าพวกนั้นเลยนะท่านมหาพวกที่ใช้เงินใช้ทองนั่นพวกที่ใช้ตระจากตระแกบนั่นพวกที่ขุดดินดายานั่นเอ้ยแลวพวกที่ทําเครื่องรางของขัง,งขายนั่นพวกที่เทเลเทศเสียงกับท่านมหานั่นก็มหาหลายรูปนะเ,เทเลเทเเสียงอยู่นั่นน่ะผมเห็นอยู่นั่นนี่ท่านมหาก็คงเข้าใจนะออนี่ผมขอกราบขาม,มากาบขอขาม,มาท่านมหาด้วยนะ ผมเรียนน้อยแต่ผมก็ปฏิบัติตามที่ผมรู้เรียนมาน้อยนิดเพื่อเป็นกำลังให้กับพุทธศาสนาเล็กๆในน้อยก็ยังดีนะท่านมหาขอให้ท่านมหาเข้าใจนะนี่กำลังหนึ่งนี่กำลังหนึ่งนี่กำลังหนึ่งกำลังผมเท่ากับมดตัวเล็กๆเ,เพราะผมไม่ได้เรียนกำลังท่านมหาเท่ากับช้างดูจีมหานี่เป็นช้างหลายตัวนี่ ม่รวมกันที่พระละกังของช่างจะขนาดไหนผมเป็นมดตัวเล็กๆขออาศัยในหางท่านในขนท่านให้ท่านพาไปเขา้าใจไหมท่านมาหากราบขอเข้ามาด้วยนะท่านมาหาผมตรงหน่อยนะเออนี่แหละเมื่อวานนี้ก็ไปนูน่นบัดป่าวิเชียรจยราม บ้านหนองนาแสงตำบลน,นำจันทอำเภอเสกาจังหวัดเบืองการเป็นสถานที่มหามงคลดินเดนมหาศจรย์วันโลกประเาศวันไหวก็ดังที่ได้ไล่สดในหะ้ฟังวนันนี้นั่นต้องบุคบุลขอบคุณหมูนะ่คณะที่เป็นพระที่มาช่วยงานพร้อมทั้งขอบใจทั้งด้านทางด้านอุบาโตปฏิกาที่เป็นช่าง ้ช่วยเลี้เกลือกันเมื่อวานนี้นะโฮ้ยเอาจริงเอาจริงนะเหนื่อยก็เหนื่อยอลมก็แรงลมมาด้วยลมแรงนะตจนนั้นนะปิวว่อนเลยทุกทงทุกอย่างเอาอะไรก็เอาไม่อยู่จ้างก็จ้างก็ฝึกฝึกใหม่ไงจ้างก็ฝึกใหม่ไอ้ก็เอากันโอยนี่สนุกแรงเมื่าศที่เราก็ไปกำลังใจให้ลูกเอากับนี่ก็มารับคุยกับหมู่บ้างไอ้มารับโยมบ้านแล้วก็กลับไปดูลูกกันจนถึงเวลาเอาใ้ลูกเลิกวันไหนเราก็เลิกพร้อมกันนะลูกนะเรื่องแรกพ่อจะได้กลับอยู่พ่ะวันจันทร์ ก็จะได้ไปตามตัวละอยู่ที่อำเภอเออคือวันนี้แหละวันพรุ่งนี้ก็จะเป็นวันพระนี่ขอให้เข้าใจตามนี้นะลูกนะอาวันนี้ก็เอาแค่นี้นลูกนะขอบุตรนาวยสาธุลูก